เอา เปิดคลิปไหม
อ่ะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ
อืม
หนักกว่าเดิมพี่ฝน
<laughs>
ว่าจะรอให้มันหยุด
เกี่ยวหญ้า
แต่หนักกว่าเดิม
เกี่ยวหญ้านะ อ่ะเราก็แผนกเก็บฮะ ในแผนกเกี่ยว อ๋อเอานี้มาใส่บ่ เอา
ยิ่งหนักยิ่งหนักกว่าเดิม
เซ็กซี่ห้าสิบไม่เป๊ะบอก เซ็กซี่ห้าสิบเป๊ะบอก
ฮะ
โทรศัพท์ห้าสิบไม่เป๊ะบอก
ไม่เป็นเหรอถ้าจำ
โทรศัพท์เราจะเปียกไหม
จำเคียงานี่มีพวกเตะร้อนนะ
คุณน้าไปเชื่อต้องคุณน้ายางมา
โอ้ตรงนี้ก็พอมีอยู่ นิดหน่อยพอได้
เดี๋ยวตอนนี้ก่อนค่อยไป
อืม
มาเกี่ยวหญ้า
ถอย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 
เกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้า ช่วยกันเกี่ยวหญ้า
ใครเลี้ยงก็ได้บุญเด้อพี่น้อง
ใครทำใครได้ ได้บุญ
พอเดินเริ่มประดาวนะ
ตรงไหนอีก
แล้วเราไปก่อนเขาบอกไปให้ก่อน
เออ ไปดอลเลอร์บ่เฮ้ยดอนนี้บ่ ฟ้านี้บ่หรือว่าดอนไหน ฟังเตอร์นี่บ่
อืม
เพราะว่าขั้นนี้ก็ได้นี่ ขั้นนี้ อืมนี่นี่ขั้นนี้ เจนี่ได้
เออ อืม
ดอนนี้ก็ได้เหมือนกัน
ทำงานก่อนเอาโทรศัพท์
ถึงวางปุ๊บยิ่งใหญ่เลย เหมือนมาเหมือนมาเกี่ยวข้าวเลยเนาะ
อืม
เอาได้ดังก่อนบอก
มันเปียก
อ้าว
พยายามมัน
อืม
เรียนมันนัก
โอ้
รถมันบอกกันถึง
ซัมซุงก็ทนน้ำ แม่ก็อีรถ
มันหลายแล้วเจ้าสินะ
เออ เจ้าสินะ stop ก่อนเนี่ย stop ก่อน มา
ตอบได้
เดี๋ยวเราเบ ดาด้าก็ไปหายอดกระถินดาด้า ตรงนี้แหละ ตามคันมา แบบนี้ก็กิน
อืมก็เลย ก็หนู
อืม
งานกิน
ดีนะมีกระถินมีประโยชน์ กระถินมีประโยชน์
จะกินกินหมด
อืม
ไป
อ่า ยาถือนั้นก็ได้เดี๋ยวอันนี้อุ้มไป อ้าวมันดับแล้ว
มันดับ
เออนี่ยะขอบคุณมากเลยค่ะ
ถึงไหมนะ ไปประดาไปเอาโอ้หาหน่อไม้มาเหอะ
น่ารักมากเลย มีเห็ดอยู่บ่ เห็ดมดละบ่
เฮ็ดหมดละบ่
เห็ดโคนเห็ดโคน
มันมีอ้อ
บ่
ยามนี้ฟ้า
ไปไปเอาไป
ล่มในนี้มันคือ
ไปไปเอา
ล่มในนี้นะคืออันเพลอเฮ้ย ป่าลงเจน่า
เพื่อนบ้านผู้ใหญ่ใจดีให้ไปเอาหน่อไม้เพิ่นเก็บหน่อไม้ได้
พี่น้องพี่น้อง
ไป
คันลมพัดจังซี่นะ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงไปเกี่ยวนั่นคืองามเท่ดอนนี้
เออเอองามเนาะ
ถ้าประดาก็
เออเอา
เห็นพัดลมพัดชอบวันนี้นะป่าโล่งนะ
อืม
ป่าหน้านี่ลงหน้า
ป่าลงหน้า
ได้ปูได้ปลา
นี่นะคะ เอฟ ซี เลี้ยงวัวกันในวันฝนตก <laughs> นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ทำอะไร เมื่อเช้าก็ตัดหญ้าในสวนหย่อมได้นิดเดียว นอกนั้นก็ฝนตกทั้งวันเลย
ได้เยอะไหม
<laughs>
หน่อไม้นะ
โอ้สามรอบแล้วนี่ สามรอบแล้วท่านผู้ชม หิ้วสามรอบแล้ว
ไป
หิ้วไปให้วัวสามรอบแล้ว อ่ะ อืมเอา อ้าวมา
โอ้ยสว่างควาบนึง
อืม
เอาออกจากหัวอ้าวกินบุญเหลือบุญรอด
อืม เย็น อร่อยเลย <laughs> เขาบอกว่าฉันขอบใจพวกเธอมากนะ ที่เธอมาเอาหญ้ามาให้ฉันกิน
เนาะ
ขอให้เธอพวกเธอรวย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  นะ
<laughs>
มีสุขภาพแข็งแรง
เอา
ขอบใจนะที่อวยพรให้
ขอบเธอ <laughs>
แม่บุญรอด
แม่บุญรอด
น้องบุญเหลือ
น้องเหลือ
จ้า
ขอบคุณจ้า
ไหนดาดามายัง
เขาเข้าไปแล้ว
อืม
เอาเข้าไปแล้วบ่
นี่ไงกระถินมาแล้วน้องเหลือ
ไม่แม่ไม่ไปหิ้วมาเหอเจ้าบ่
นี่กระถินมาเต็มเลย โอ้โห ถูกใจเขาละงานนี้ โอ้โห
แม่นมันยางไปเอาหน่อไม้มาเหอเจ้าบ่เจ้าพะยางมา
มากินกันกินกันอย่างอร่อย
เอา เอาแซ่บแซ่บแซ่บ
นี่อันนี้มันก็ชอบกินนะใบนี้
เออ
อืม กระถินริมรั้วกระถินริมรั้ว
ไม่ถ้าถ้าเราไปอันนั้นนะถ้าเราไปเอาอันนั้นนะเรา อันเอารถไปแก้เอาเลยเนาะเฮ้ยเนาะ
อะไร
อันนี้เราเราก็กินไม่ริมทาง
เออ ไปเอาเนาะ นี่ไง
เอาเอารถไปแก้
เอารถสามล้อไปแม่
เออ นั่นละไปแก้ตัดตัดแล้วก็สอยๆมันมักกิน
เออ ไปเอาเอาแล้วก็ใส่ใส่มักมา
กินให้อิ่มที่ที่ที่กระถินเกษตรนี่นะที่เขาเอามา
เออ ที่มันออกตามริมถนนใช่ไหม
เออริมถนนนะ
ที่เขามาหว่านก็หว่านเพื่อเลี้ยงสัตว์นี่แหละไม่
เออเอา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นหมู
แถวริมถนนน่ะนะ